ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มีโอกาสมาพบบรรดาท่านทั้งหลาย ในเรื่องของพระพุทธศาสนาช่วยโลกต่อไป เพราะว่าคำพังเพยปรากฏมาเสมอ ว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยโลกเลย ก็เนื้อแท้ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าช่วยอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าบุคคลผู้รับความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนามีบ้างหรือไม่ เมื่อพิจารณากันจริงๆแล้วก็จะเห็นว่าการช่วยเหลือในทางพระพุทธศาสนาคนรับน้อยเต็มที มาสำหรับวันนี้จะพูดถึงลักษณะของคนพาลที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่ควรจะคบ เป็นคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าไม่มีการบังคับ หรือว่าพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่มีอารมณ์กว้างขวาง ไม่บีบบังคับใครเหมือนกับห้างขายของที่มีค่าสูง เช่นห้างขายทองบริษัทขายเพชร ของที่ขายมีราคาสูงอย่างนี้เขาก็ไม่โฆษณา แล้วก็ไม่ประกาศขายตามสนามหลวง แล้วหากันไม่ได้ จะไปซื้อไปหาในสถานที่ใดก็ปรากฏว่าเจ้าของนั่งเฉยๆไม่ร้องเรียกเมื่อของที่มีค่าถูกกว่าชั้นใด พระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน ด้วยองค์สมเด็จพระทรงทันทรงทราบว่าของของพระองค์ดี ฉะนั้นสมเด็จพระจินสีจึงไม่มีการบังคับ วันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของคนพาล ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่าคบ ถ้าคบแล้วก็จะมีแต่ความเร่าร้อนจะหาความสุขกายสุขใจไม่ได้ในลักษณะที่สอง ลักษณะที่สองนี่ก็ได้แก่ลักษณะมือไว คำว่ามือไวก็หมายถึงความว่าชอบลักชอบขโมยชอบยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่น ลักษณะนี้ขอบรรดาท่านผู้ฟัง ขอท่านโปรดคิดว่าเวลาฟังนี้ ให้ถือว่าตัวของท่านเองเป็นผู้ถูกกระทำ ทรัพย์สินที่ท่านหามาได้แต่ได้อย่าง ข้าราชการ จะได้เงินมาแต่ละเดือนก็ต้องทำงานตลอดเดือน ลักษณะเนื้ออาการที่ท่านไปทำงานมันเป็นอาการของความสุขหรือว่าเป็นอาการของความทุกข์ เวลาที่จะไปทำงานก็ต้องรีบไป ไปเช้ากลับเย็น เวลาที่ควรจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเกรงว่าทรัพย์สินมันจะมีมีไม่มีใช้ไม่มีจ่าย มองไปดูบุตรภรรยาและสามีของท่าน <coughs> ที่เขายังไม่มีงานทำท่านก็มีอารมณ์เป็นทุกข์ หากว่าเราไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเพื่อจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวอาการเป็นทุกข์มันก็จะเกิดขึ้น อาหารไม่มีชีวิตเราก็จะทรงอยู่ไม่ได้ เมื่อมีอาหารแล้วไม่มีผ้าเสื้อใช้เราก็จะออกไปจากนอกบ้านไม่ได้ ในเมื่อมีเสื้อผ้าใช้บ้านเราบ้านเรือนยังไม่เป็นของเราเราก็มีแต่ความทุกข์ใจ ถ้าเช่าเขาอยู่เพียงใดก็ต้องจ่ายเงินตลอดเวลา นี่เป็นอันว่า เรื่องทรัพย์สินมีความสำคัญ ที่คำว่าสำคัญก็สำคัญกันตรงนี้มันมีความจำเป็น เวลาป่วยไข้ไม่สบายเราก็ต้องใช้ทรัพย์สิน เมื่อจะตายขึ้นมาก็ต้องใช้ทรัพย์สิน จะติดต่อธุระการงานใดๆก็ต้องใช้ทรัพย์สินทรัพย์สินเป็นเครื่องบีบบังคับ ก็จำที่จะต้องไปทำงาน เวลาไปทำงานจะเป็นข้าราชการก็ดีพ่อค้าก็ดีกรรมกรก็ดีหรือนักเกษตรกรรมก็ดี ชาวประมงก็ดี ไปทำงานแต่ละคราวต้องเสี่ยงต่อภัยของชีวิต เวลานี้เราคิดไม่ได้ภัยอันตรายจากท้องถนนก็มีมาก ภัยอันตรายจากคนร้ายก็มีมาก เดินทางไปทำงานก็ดี อยู่ที่บ้านก็ดี และอยู่ในสถานที่ทำงานก็ดีเราแน่ใจไหมว่าจะไม่มีอันตราย คนที่รับข้าราชเป็นราชการชั้นผู้ใหญ่ต้องตายในที่ทำงานก็มีถมไป ข้าราชการที่เดินทางไประหว่างทางต้องตายสิ้นในระหว่างทางก็มี หรือไม่อย่างนั้นก็ทุพพลภาพบาดเจ็บก็มีคนที่ไปทำไร่ไถนา ต้องตายเพราะสัตว์ร้ายก็มีตายเพราะอากาศก็มีตายเพราะคนทำร้ายร่างกายก็มี นี่เป็นอันว่าการหาเลี้ยงชีพของเรานี้กว่าจะได้ทรัพย์สินเข้ามาก็เต็มไปด้วยความลำบากเต็มไปด้วยความยากเสี่ยงภัย และขณะในในเวลาที่เราได้เข้ามา มันก็ยังมีทุกข์อีกขณะที่ไปทำงาน อารมณ์ในบุคคลที่ปฏิบัติงานอยู่ ร่วมกัน ไม่แน่นักนี่ว่าจะมีอารมณ์เสมอกัน ดีไม่ดีก็มีอารมณ์ไม่ไม่สม่ำเสมอกันปัดแข้งปัดขากลั่นแกล้งสิ่งอะไรกัน เป็นเหตุทำให้กำลังใจของเราไม่มีความสุข รวมความสั้นๆว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราจะได้มานั้นมันได้มาด้วยอาการของความทุกข์ ไม่ใช่ว่าได้มาด้วยอาการของความสุข ในเมื่อมันได้มาด้วยอาการของความทุกข์แล้วเราเคยคิดบ้างไหม ว่าอยากให้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันไปตกอยู่กับของคนอื่น พูดกันแบบภาษาไทยชัดๆว่าเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าอยากจะขโมยมาขโมยของของเรา อยากจะขโมยมาปล้นสะดมทรัพย์สินของเรา อยากจะถูกจับให้เขาเอาค่าไถ่ ให้ค่าไถ่นี่แหมร้ายกาจมาก เพราะโจรจับเอาค่าไถ่นี่ความจริงไม่ได้ไถ่แต่ทรัพย์สินที่มีอยู่บางทีแกเรียกราคาสูงมาก ต้องถึงกับขายทรัพย์ขายสินก็มี แล้วในระยะมาเวลาไม่ช้านี้ก็ปรากฏว่ามีท่านหนึ่งที่ถูกจับเอาค่าไถ่ เมื่อโจรจับเอาค่าไถ่ได้ค่าไถ่แล้วก็ประหารชีวิตเสียก็มี นี่เป็นอันว่าทรัพย์สินที่เราได้มานี้ได้ไปด้วยความยาก ท่านผู้ฟัง เวลาฟังไปจงอย่าคิดถึงคนอื่น จงคิดถึงตัวเองว่าอาการอย่างนี้มีความต้องการไหม อยากจะเป็นเช่นนั้นบ้างหรือเปล่า ถ้าท่านไม่อยากจะเป็น คือไม่อยากจะสูญเสียทรัพย์เช่นนั้น และคนอื่นในโลก มีใครบ้างที่เขาต้องการเสียทรัพย์สินไปโดยที่เขาไม่เต็มใจ นี่มาวัดใจกันตรงนี้ดูลักษณะของผ่านอาการที่สอง ว่าเป็นลักษณะของมือไว ชอบหยิบชอบฉวยทรัพย์สมบัติทั้งหลายของชาวบ้านชาวเมือง ทำให้คนทั้งหลายที่เขาถูกกระทำอย่างนั้นมีความทุกข์มีความเดือดร้อน เอาตัวเราถ้าเราถูกแบบนั้นเข้า แต่ว่าบุคคลที่กระทำเช่นนั้นเขาก็ไม่มีความสุขเหมือนกันเอาตัวของท่านเองดีกว่า ท่านที่กำลังรับฟังอยู่นี่ ถ้าหากว่าท่านเองปฏิบัติอย่างนั้นทำตนแบบนั้น สมมติว่า ท่านไม่มีหมวก ท่านไปขโมยหมวกของใครคนใดคนหนึ่งมาสักลูกหนึ่งแล้วก็สวมใส่เข้า เวลาท่านเดินไปก็ดียืนอยู่ก็ดี แต่บังเอิญเห็นเจ้าของหมวกเขาเดินมาเขาจะจำหมวกเขาได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่ทราบ ตอนนี้วัดใจของท่านว่าจะมีความรู้สึกยังไง ก็ยังจะต้องมานั่งระแวงสงสัยกันอยู่ตลอดเวลา คิดว่าเอ๊ะนี่ดีไม่ดีเจ้าของหมวกนี่เขาจะจำหมวกเขาได้เขาอาจจะไปบอกเจ้าหน้าที่เขาได้ให้มาจับเรา หรือดีไม่ดีบังเอิญเจ้าหน้าที่ไปยืนคุยกับท่านเจ้าของหมวก เขาอาจจะคุยอยู่กับกันเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องหมวกที่เราสวมอยู่ แต่ด้วยว่าความหวาดระแวงสงสัยของเรามันก็เกิด อาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของท่านเองลองวัดใจของท่านดูว่ากำลังใจของท่านยังมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ ถ้าพูดกันอย่างไทยแท้ๆคำว่าไทยแท้ๆในที่นี้ก็หมายถึงว่าไทยไม่ฝืน เออไม่ฝืนอารมณ์ในด้านของความดี ก็ต้องต้องพากันตอบว่าอาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุข นี่ถ้าเราไปคบกับคนประเภทนี้เข้า เขาพาเราไปลักเขาพาเราไปขโมยทรัพย์สองทรัพย์สิ่งของทั้งหลายของชาวบ้านชาวเมือง เราก็ไปนั่งต้องมานั่งนอนหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา คิดว่าโอ๋หนอกรรมนี้เป็นกรรมหนัก นอนก็หวาดสะดุ้งเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เดินผ่านบ้านก็หวาดผวาคิดว่าจะมาจับตน เวลานอนอยู่ก็ระแวงระวังภัยนอนหลับไม่สนิทไม่เหมือนกับคนสุจริตธรรมดา นี่ลักษณะของพานอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอาการที่ไม่ดีสร้างความเดือดร้อนสร้างความเป็นทุกข์ แล้วก็อีกรายการหนึ่ง ทรัพย์สินทั้งหลายของเราที่หามาได้ทั้งหมด เราหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ความจริงเราต้องการจะใช้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นของเราให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงหาได้หรือว่าตามฐานะ แต่มาถูกคนบางประเภท ที่เขาคิดว่าประเทศชาตินี้มันไม่เจริญ แต่หากว่า จะเอาทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดที่ทุกคนมีอยู่ทั้งหมดมากองรวมไว้เป็นจุดเดียวกัน ทำคนทั้งประเทศให้เป็นลูกจ้างของฝ่ายบริหาร เขาก็จะบอกว่าคนประเภทนี้ทั้งหมดนั่นแหละจะมีฐานะเท่าเทียมกันต่างคนต่างมีความสุข แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายจะลืมฝ่ายบริหาร เมื่อได้เขาทรัพย์เขาได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วเขาก็ใช้ตามอัธยาศัย แล้วก็ออกกฎให้ท่านทั้งหลายว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามนี้ คำว่ากฎหมายแน่นอนไม่มีกฎหมายก็คือความพอใจ เขาพอใจอย่างไงเขาก็ทำแบบนั้น เขาจะให้ท่านกินข้าววันละหนึ่งกระป๋องนม ท่านก็ต้องกินเท่านั้น อาหารที่ท่านจะบริโภค เขาจะจำกัดให้บริโภคไม่เป็นไปตามใจเราชอบเราก็ต้องกินตามนั้น กิจการงานทุกอย่างที่จะต้องทำ ก็ต้องทำตามคำสั่งทุกประการ จะป่วยไข้ไม่สบายยังไงแต่ผู้บังคับบัญชาเขาบอกว่ายังป่วยไม่ได้ จะต้องทำงานไปก่อนจนกว่าผู้บังคับบัญชาจะเห็นว่าป่วยจริงๆจึงจะพักผ่อนได้ อาการทั้งหลายอย่างนี้มันเป็นอาการที่เป็นความสุขและเป็นอาการที่เป็นความทุกข์ เพราะว่ามันเป็นทัศนะของโจรที่ปล้นทรัพย์สินทั้งประเทศ คนทั้งประเทศหาทรัพย์หาสินมาไม่ได้มาได้แล้ว แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ทรัพย์สินได้ตามอิสรภาพที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน เราจะต้องเอาทรัพย์สินทั้งหมดนี้นั้นไปให้กับเจ้านายผู้บังคับบัญชา คนทั้งประเทศหรือว่าคนทั้งโลก เว้นไว้แต่คนส่วนน้อยส่วนเดียว ที่มีความสุขในการจับจ่ายใช้สอย เป็นอันว่าเราถูกปล้นเพราะความมือไวของคนประเภทนี้กลุ่มเดียว เขานั่งสบายนอนสบายเพราะทรัพย์สินทั้งหลายของประชากรทั้งโลกหรือว่าทั้งประเทศ ต้องไปอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เขาผู้นั้นนั่งในกองเงินกองทอง แต่ถ้าว่าเรา ต้องมีการระทมทุกข์กินก็ไม่อิ่มนอนก็หลับไม่สนิท อาการทางกายป่วยไข้ไม่สบายก็พักผ่อนไม่ได้ ต้องรอรับคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ถูกกักประเทศถูกกักบริเวณทุกอย่าง จะไปเยี่ยมญาติบ้านโน้นก็ต้องลาเจ้าลานายจะไปเวลาเท่าไหร่จะกลับเวลาเท่าไหร่ต้องบอก ไม่มีอิสรภาพในปัจจุบัน นี่เป็นอันว่าคนมือไวประเภทนี้นั้นท่านเห็นว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าเขาเป็นคนเลว เวลานี้เรามีความเป็นอยู่กันตามปกติ จะมีหรือว่าจะจนแต่ก็มีอิสรภาพในการจับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินที่พึงหามาได้โดยชอบธรรม แต่ว่าเขาถ้าว่าไปโดนบุคคลผู้มือไวประเภทนั้นเข้า อะไรก็ตามที่หามาได้ต้องเป็นของส่วนกลางทั้งหมด อาการประเภทนี้เคยปรากฏมาแล้วในสมัยอดีต นั่นก็คือในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ความจริงยังไม่ถึงก็รวบรวมทรัพย์สิน เป็นแต่เพียงว่าเวลานั้นคนในเมืองใหญ่ผู้พูดยังอยู่ในกรุงเทพ เวลานั้นข้าวสารก็ดีอะไรก็ดีเราก็ต้องมีบัตรปันส่วน จะกินข้าวสักทีก็ต้องมีบัตรปันส่วนส่วนของเรามีเท่าไหร่มีสิทธิ์ซื้อได้เท่านั้น เป็นแค่นี้ละบรรดาท่านทั้งหลาย อกระทมข่มขืนกันเกือบตาย เพราะว่าบางทีมีข้าวสารอยู่ยังไม่ถึงท่านนาน เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักท่านนาน ก็อย่าบอกว่ามีข้าวสารในบ้านไม่ถึงไม่ถึงกิโล แต่คนในบ้านมีตั้งสิบคนกว่า ไปซื้อข้าวสารจากร้านอาหาร ร้านขายข้าวสาร ท่านเจ้าของร้านบอกว่าทางรัฐยังไม่ได้ส่งข้าวสารมาข้าวสารที่มีอยู่มันหมดเสียแล้วก็ใจหายวาบ มองดูไปในชีวิต อีกสิบชีวิตกว่าๆที่อยู่เบื้องหลัง ว่าถ้าเราไม่ได้ข้าวสารบริโภค เขาทั้งหลายเหล่านั้น <coughs> สิบชีวิตจะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความหิวกระหาย <coughs> ในเวลานั้นบางวัน บ้านทั้งบ้านเราก็ไม่ได้กินข้าวสวยกันต้องกินข้าวต้ม เพราะอะไรเพราะว่าเกรงว่าไอ้บัตรปันส่วนที่ได้มานั้นเวลาไปซื้อข้าวสารมันจะซื้อไม่ได้ แล้วบางคราวก็โดนดีเขาบอกว่าข้าวสารที่รัฐบาลจ่ายมานั้นไม่มี มีแต่ข้าวสารพิเศษ ข้าวสารพิเศษนี้ต้องราคาแพงกว่าปกติ เราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อเพราะมันเนื่องโดยชีวิต มันนั่งคิดดูว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าว แต่เวลานี้เราผู้เป็นเจ้าของข้าวกำลังจะอดข้าวกิน นี่เพียงเท่านี้แหละท่านผู้ฟังก็ยังมีทุกข์หนักอยู่แล้ว ถ้าบังเอิญประเทศเราทั้งประเทศ จะต้องถูกบังคับ ถ้าว่ามีทรัพย์สมบัติใดๆแล้วก็ต้องนำไปไว้กับส่วนกลางให้ส่วนกลางแจกจ่ายให้ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเรามีเงินซื้อ แต่ว่านี่ท่านแจก ของแจก น่ากลัวจะไม่สมบูรณ์แบบ เราก็ยังมีความทุกข์ลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะพาลเหมือนกัน เพราะว่าไม่ยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดที่หามาได้โดยชอบธรรม หามาแล้วก็ต้องไปให้กับคนที่ไม่หา จะมาอ้างว่าประเทศไทย มีความอดอยากจำเป็นที่ต้องแบ่งทรัพย์สินกันกินแบ่งข้าวกันกินอันนี้ไม่จริง ประเทศไทยยังมีความอุดมสมบูรณ์มากถ้าคนขยัน ก็ไม่อดตาย แม้แต่คนที่อยู่ในเขตท้ายปลายแดนอยู่ในป่าลึกๆเคยเข้าไปพบ เขามีบ้านเล็กๆมีเครื่องแต่งตัวพอสมควร เขาปลูกผักปลูกหญ้าทำนา ค้าขายตามภาษาที่เขาจะพึงหาได้เขาก็มีความเป็นอยู่อย่างสบาย ในแดนนั้นไม่มีรถยนต์เข้าไปถึง ไม่มีเครื่องดนตรีขับประโคมที่ให้ความบันเทิง ไม่มีภาพยนตร์เข้าไปฉายแต่เขาก็อยู่กันได้อย่างมีความสุข ถามว่าอยู่ที่นี่มีความสุขหรือมีความทุกข์เขาบอกว่ามีความสุขดี ถามเขาว่ามีโจรผู้ร้ายมาปล้นมาสะดมมาลักมาขโมยไหมเขาบอกว่าไม่มี ทุกบ้านแต่ละบ้านไม่มีอะไรเป็นเครื่องป้องกันทรัพย์สิน บ้านบางทีก็มีเครื่องมุงเครื่องบังเครื่องมุงครบถ้วนแต่เครื่องบังไม่ครบ เข้าของต่างๆทิ้งไว้เกลื่อนกลาด ไปมองดูชาวบ้านทั้งหลายเหล่านี้คิดว่าถ้าอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าความเจริญ ถ้าเข้ามาอยู่ในเมืองจะอยู่ในเมืองไหนก็ตาม ถ้าจะอยู่ในกรุงเทพพระมหานครก็ตาม ถ้าปล่อยทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ไว้ประเภทนี้เขาจะไม่มีกินไม่มีใช้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะขโมยจะขนไปหมด นี่บรรดาท่านผู้ฟัง สำหรับลักษณะของพาลซึ่งเป็นคนมือไว ถ้ามือไวเล็กมันก็เดือดร้อนเล็ก มือไวปานกลางก็เดือดร้อนปานกลาง ถ้ามือไวใหญ่เขาก็เดือดร้อนใหญ่ องค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาว่าจงอย่าคบกับคนพาล ลักษณะมือไวเล็กเป็นยังไง มือไวเล็กก็เรียกว่าลักเล็กขโมยน้อย ลักขโมยของที่มีค่าไม่มากแล้วก็นำไปไม่มาก เมื่อเขาตามนำไปไม่มากไอ้ของที่เราหามันได้โดยชอบธรรมหามันได้โดยเอาชีวิตเข้าไปแลกความยากความลำบาก ถ้าของเก่าๆมันหายไปหนึ่งชิ้น ทั้งนี้ก็ต้องหมายว่าความว่าของ ใหม่ๆมันจะต้องเกิดขึ้นมาแทน อย่างเรามีขันขันหนึ่งลูกราคาห้าบาท แต่ขันน้ำที่เรากำลังใช้อยู่นั้นมันเก่าเต็มทีแล้วถ้าจะไปขายราคาหนึ่งบาทชาวบ้านก็ไม่อยากจะซื้อ แต่บังเอิญขันลูกนั้นมันหายไป มันก็หายเท่าราคาหนึ่งบาทถ้าเท่าราคาห้าบาททั้งนี้เพราะอะไรเพราะขันเก่าหายไปเราต้องไปซื้อใหม่ ก็ต้องไปซื้อมาเต็มราคาห้าบาทไม่ใช่จะไปซื้อขันราคาราคาหนึ่งบาทเท่าที่มันหายไปได้ เป็นอันว่าผ้าคีริ้วสักหนึ่งผืน ถ้าถูกรักถูกขโมยไปเป็นผ้าสำหรับเช็ดเท้าก่อนที่จะเข้าประตูบ้าน ถ้าผ้าผืนนั้นมันหายไปมันเป็นผ้าเก่าที่ใช้อะไรไม่ได้ต้องมาเป็นผ้าเช็ดเท้า แต่ของทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหายไปแล้วเราก็ต้องเอาของใหม่เข้ามาแทนที่ ราคามันก็เต็มอัตรา <coughs> ถ้าโลกทั้งโลกมีสภาพอย่างนี้ โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าลักษณะของคนพาลแบบนี้คือประเภทมือไว ทำให้โลกนี้ต้องหาความสุขไม่ได้โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ พระองค์จึงทรงแนะนำว่าจังจงอย่าคบคนพาลประเภทมือไว เป็นยังไงท่านทั้งหลาย ถ้าเขามือไวเล็กเราก็เดือดร้อนเล็กเดือดร้อนเล็กแล้วเดือดร้อนใหญ่มันก็เดือดร้อน มือไวปานกลางถึงจะยกของใหญ่ออกไปของที่มีค่าสูงเพชรนิลจินดาเงินที่มีค่ามาก ยกหมดไปทั้งถุงเราก็มีความทุกข์หนัก นี่ปานกลาง เราต้องหาใหม่กว่าจะหามันได้บางทีต้องใช้เวลาเป็นปี เพราะว่าการสั่งสมทรัพย์สมบัติยันดังอย่างนี้จะพึงมีขึ้นมันได้มาด้วยความแสนยาก ถ้าหากว่ามือนี่มือไวปานกลางถ้าเป็นมือไวใหญ่ ก็หมายความว่าคนทั้งประเทศไทยทั้งประเทศ หาทรัพย์สินมาได้สักเท่าไรก็ตามทีจะต้องเก็บไปไว้เป็นส่วนกลาง และส่วนกลางที่ไม่ได้หานั่นแหละจะเป็นผู้แจกจ่ายทรัพย์สินให้ตามสภาวะที่เราจะพึงได้ ตอนนี้ก็ต้องหวนไปถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ต้องซื้อของปันส่วน มีเงินซื้อยังหาซื้อได้ยาก แต่หากว่าบังเอิญจะมารอการของแจก ของแจกนี่สมัยนั้นก็มีเหมือนกัน แจกจอบแจกเสียมแจกอะไรต่ออะไรแจกผ้าผ่อนท่อนสบาย แต่ปรากฏว่าบัญชีที่แจกออกไปมีมากแต่ของมันไม่พอมันไม่พอ แต่ว่าปริมาณของที่รับแจกไม่เต็มตามจำนวนนั้น เวลานั้นถึงก็มีหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ลงกล่าวข่าวประโคมว่าบุคคลทั้งหลายบุคคลนั้นบุคคลนี้ขากันไกลแข็ง กินเหล็กก็ได้กินหินก็ได้กินทรายก็ได้กินผ้าผ่อนท่อนสบายก็ได้หมายความที่ว่าโกงของแจก ของแจกสมัยนั้นเรายังมีอิสรภาพ เท่ากับสมัยนี้ แต่ของแจกออกไปแต่ละทีมันไม่ครบจำนวน นี่ถ้าหากว่าเราไม่มีทรัพย์สินอย่าเพิ่งซื้อ จะต้องรับแจกทั้งหมดตามกำหนดที่เขากล่าวไว้ในลัทธิใหม่ ถ้าบังเอิญเขาไม่ชอบใจเขาไม่ให้เราเลยเราจะทำยังไง ข้าวให้กินไม่พอกินจะยกตัวอย่างให้เห็นก็ไม่ได้ เวลานี้มองดูเวลาก็หมดแล้วนี่ท่านทั้งหลาย ก็พิจารณาลักษณะของคนพาลกันไว้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้ไม่จบก็ต้องขอลาก่อนเพราะเวลาหมด วันหน้าถ้ามีโอกาสพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี